รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนัง เพราะเราช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ เราพบกันเป็นประจำทุกคืนวันอาทิตย์นะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง ยี่สิบแปด แห่งนี้นะครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงแรกของเรากันดีกว่านะครับ นั่นก็คือช่วง Movie Guru Focus ของเรา กับการนำเอาคู่ชกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและดุเดือดที่สุดในจักรวาลก็ว่าได้นะครับ กับภาพยนตร์ยิ่งใหญ่แห่งปีเรื่องหนึ่งนะครับ อะไรคือคู่เอกแห่งยุคครับ ต้องบอกว่าเป็นสองซูเปอร์ฮีโร่นั่นก็คือแบทแมนปะทะซูเปอร์แมนในภาพยนตร์ยิ่งใหญ่ที่มีชื่อว่า Batman v Superman Dawn of Justice คู่มวยคู่เอกคู่นี้นะครับ ต้องถือว่าเป็นคู่มวยคู่เอกที่มีแฟนๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนหนังหรือแฟนการ์ตูน รอคอยกันมากมายนะครับ ถึงขั้นว่ามีการตั้งแฮชแท็กขึ้นมาว่า Who will win ใครจะชนะนะครับ ท่านก็สามารถทำได้เช่นกันแล้วถือข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เพราะคงไม่มีใครยอมใครนะครับ ถ้าดูจากศักดิ์ศรีสองซูเปอร์ฮีโร่นี้ซูเปอร์ฮีโร่คู่นี้นะครับ มีการกำเนิดมาห่างกันเพียงปีเดียวครับคุณผู้ชมซูเปอร์แมนนั้นเป็นแอนิเมชันการ์ตูนที่ก่อกำเนิดเมื่อปี พันเก้าร้อยสามสิบแปด แล้วก็ตัวแบทแมนเองนั้นก่อกำเนิดขึ้นมา หนึ่ง ปีให้หลังนั่นก็คือปี พันเก้าร้อยสามสิบเก้า ที่มาที่ไปทั้งคู่ต้องยอมรับว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นเด็กกำพร้านะครับซูเปอร์แมนนั้นเป็นเด็กกำพร้าจากดวงดาวที่ดับสูญนั่นคือดาวคริปตันเดินทางสู่โลก ส่วนแบทแมนนั้นก็เป็นเด็กกำพร้าซึ่งเกิดขึ้นจากเหตุการณ์อาชญากรรมโศกนาฏกรรมที่พ่อแม่ของเขาถูกสังหารโดยโจร ทั้งคู่ถูกเลี้ยงดูมาแต่ในที่สุดเส้นทางสุดท้ายคือการปกป้องโลกให้ปลอดภัยจากเหล่าร้ายวายร้ายและอำนาจร้ายภาพยนตร์เรื่อง Batman v Superman Dawn of Justice เป็นเหตุการณ์ซึ่งต่อเนื่องจาก Man of Steel หากเราจำฉากที่ Superman ต่อสู้อย่างเข้มข้นกับนายพลซอสในอาคารของ Wayne Tower คนสูญเสียชีวิตไปมากมาย หนึ่งในผู้สูญเสียนั้นคือบรูซเวนที่มีความเครียดแค้นว่าทำไมซูเปอร์แมนถึงทำเช่นนี้ นี่เป็นหนึ่งในชนวนแห่งการปะทะเดือดครั้งนี้นะครับ หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราไปพบกับการปะทะเดือดครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกแห่งยุคเลยนะครับ ระหว่างแบทแมนปะทะซูเปอร์แมน ซึ่งเปรียบเสมือนได้เช่นกันว่ากลางวันปะทะกลางคืน หรือมนุษย์ปะทะกับเทพเจ้า ไปชมตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Batman v Superman Dawn of Justice ในช่วง Movie Guru Focus กันได้แล้วครับ ช่วง Movie Guru Focus สนับสนุนโดยกล้องวงจรปิดวาตาชิ
Master Wayne. Thermal imaging is showing me two dozen hostiles on the third floor. Why don't I drop you off on the second?
I'm getting slow in my old age, Alfred.
Even you got too old to die young, not for lack of trying.
He has the power to wipe out the entire human race. If we believe there's even a one percent chance that he is our enemy, we have to take it as an absolute certainty.
The greatest gladiator match in the history of the world. God versus man. Day versus night.
You're psychotic.
That is a three-syllable word for any thought too big for little minds.
I've known a few women like you.
Oh, I don't think you've ever known a woman like me.
Do you know the oldest lie in America? It's that power can be innocent.
รายการ Movie Guru ร่วมกับ Warner Brothers Pictures และโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมชมภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่อง Batman v Superman Dawn of Justice ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รอบ ยี่สิบนาฬิกาณโรงภาพยนตร์ Paragon Cineplex เพียงตอบคำถามมาว่าในภาพยนตร์เรื่อง Batman v Superman Dawn of Justice นักแสดงชื่อดังรายนี้รับบท Bruce Wayne Playboy มหาเศรษฐีที่ออกล่าเหยื่อบนท้องถนนก็อตแทมในคราบ Batman เมื่อไม่นานนี้เขาแสดงในหนังเรื่อง Gone Girl และภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลออสการ์ในเรื่องอาร์โกที่เขาเป็นผู้กำกับนักแสดงท่านนี้คือใคร มีให้เลือกระหว่างข้อ หนึ่ง Ben Affleck หรือข้อ สอง Christian Bale ท่านสามารถเข้าไปร่วมสนุกได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มูฟวี่กูรู ที วี สาม เอส ดี ครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Movie Guru และนี่คือช่วง Movie Guru Spotlight ครับ Spotlight ของเราวันนี้จะไปส่องที่ความมันอลังการยิ่งใหญ่ของภาพยนตร์เรื่อง The Divergent Series Allegiant นะครับ ต้องบอกว่าความมันครั้งนี้ยกระดับขึ้นมาจากภาคที่แล้ว โดยเฉพาะฉากโลดโผนโจรทะยานนะครับสำหรับทีมที่ข้ามกำแพงไปนะครับ หรือแม้แต่การบุกเข้าไปในป้อมปราการนะครับ ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ซึ่งรวมไปถึงปืนไรเฟิลล้ำอนาคตฮอลโลแกรมไว้เล็งเป้านะครับ หรือแม้แต่โดรนอเนกประสงค์ ต้องบอกว่ามีอันตรายหลายอย่างรอพวกเขาอยู่นะครับ นักแสดงทั้งหลายก็ต้องมีการฝึกฝนให้เข้ากับภาพยนตร์เรื่องนี้ได้อย่างสมจริง ในภาคนี้ผู้กำกับภาคที่แล้วคือโรเบิร์ตชเวนเก้นั้นกลับมากำกับภาคนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าน่าเสียดายเขาไม่ได้มากุมบังเหียนสำหรับภาคต่อไปนั่นคือ The Divergent Series Ascendant ซึ่งจะมอบไม้ส่งต่อให้กับผู้กำกับคนนี้ที่เคยกำกับ The Age of Adaline นั่นก็คือ Lee Toland Krieger ที่จะมารับหน้าที่นี้ต่อ และภาพยนตร์ภาคจบนั้นจะฉายในปี สองพันสิบเจ็ด หากทุกท่านพร้อมแล้วไปชมเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Divergent Series Allegiant กันได้ในช่วง Movie Guru Spotlight ครับ ช่วง Movie Guru Spotlight สนับสนุนโดยติมซำเจดดราก้อน
When I first found out I was divergent, I never thought it would come to this. It's time to go beyond the wall.
Go, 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 go!
Allegiant continues where we ended the last movie. They are dealing with the ramifications of the end of a civil war.
We realized that we were a part of a big experiment and we venture out to see what else is out there.
Ah! Christina! I'm okay.
That part of the plan, Stiff?
Evelyn electrified the fence.
We leave Chicago, we go beyond the wall. All of a sudden, we discover this new world.
Your arrival is the most exciting event some of us have ever known.
Hi, four.
How do they know who we are?
Our surveillance technology is centuries ahead of anything you've known. They've grown up watching it.
Nothing creepy about that.
Everywhere we turn, nothing's as it seems.
For two hundred years, the greatest scientific minds have lived here to test a theory. If we could rescue people from a toxic environment and put them in a safe place like Chicago, perhaps they would heal it.
And I'm one of those people.
You are the only one.
What I love is how it is a family. Shay and Ansel, Miles and Theo.
It's a lot of firepower.
It'll take you a while to get the hang of it.
I think I got the hang of it. What are these?
Personal drones. Expands your field of vision and provides three D modeling of environments. Here.
Thanks.
Activate the headgear. The left hand activates the drones.
Does it do anything else?
Not much. Use the drones to find the targets. It'll take you a while to get the hang of it.
Yeah. I think I got the hang of it.
They're great kids. They work hard. They're ready.
This population is determined to destroy themselves.
Chicago will be erased.
Everyone we know will die.
We have to leave right now. Where are we going?
Home.
Out of all the movies we've made so far, this one is gonna look the best.
This isn't us against us. This is us against the people on the other side of that wall.
It's gonna be really exciting.
If you like action, this is the movie for you.
แล้ววันนี้นะครับเรายังมีภาพบรรยากาศกิจกรรมดีๆนะครับกับรอบพิเศษในการดูหนังภาพยนตร์เรื่องกังฟูแพนด้าสามนะครับกับลูกค้าของเจดดราก้อนและนอกเหนือจากการชมภาพยนตร์ร่วมกันแล้วนะครับลูกค้าที่มาในวันนั้นยังมีโอกาสได้ชิมซาลาเปาอร่อยๆด้วยกันครับ
วันนี้ได้มีประสบการณ์ใหม่ <laughs> คือการแจกซาลาเปานะฮะแต่ว่าต้องจำนิดนึงว่าไหนหมูสับหมูแดงหรือว่าไส้ครีมนะเพราะว่าอาจจะให้สับไปบ้างก็อย่าว่ากันแล้วกันนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรม Jade Dragon Fin in Movie ครั้งที่หนึ่งนะคะ ที่เราได้มาส่งมอบความสุขให้กับผู้บริโภค โดยเชิญผู้บริโภคจากติ่มซำ Jade Dragon ที่เป็นแฟนเพจนะคะ เข้ามาร่วมสนุก วันนี้เราได้มาดูหนังเรื่องกังฟูแพนด้าสาม ซึ่งรับรองว่าจัดเป็น Exclusive แล้วก็น่าดูมากๆนับว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะมีต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฉลยผู้โชคดีจากเรื่องกังฟูแพนด้าสามที่ถามไปว่าคุณชอบตัวละครใดจากภาพยนตร์เรื่องกังฟูแพนด้าสามพร้อมเหตุผลที่ชอบ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีดังต่อไปนี้ที่รับรางวัลเป็นหนังสือภาพและกระเป๋าผ้าจากกังฟูแพนด้าสามครับ แล้วมาถึงช่วงที่ สาม ของรายการเรานะครับ นั่นก็คือช่วง Digital Home Entertainment กับการแนะนำหนังที่น่าสนใจจาก Hollywood เอช ดี ที วี ประตูสู่โลกแห่งหนังคุณภาพ และครบทุกประสบการณ์ของการดูหนังครับ Hollywood เอช ดี ที วี นะครับ เป็นบริการที่มีคลังหนังที่ครบทุกประเภทหนังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวดของหนัง Thriller Action Drama Oscar หมวดผู้กำกับมีครบทุกหมวดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังทุกๆสัญชาติ หนังเกาหลี หนังจีน มีครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนัง Family อย่าง Disney On Demand ก็มีหรือว่าหนังจีน Shaw Brothers Classic นั้นก็มีบรรจุลงไปในคลังของ Hollywood เอช ดี ที วี นะครับ และแน่นอนนะครับ ครบทุกประเภทการชมเราที่เป็นแฟนๆบุฟเฟ่ก็สามารถชมหนังได้หลายพันเรื่องทีเดียวนะครับ หรือแม้แต่การเข้าไปใน store เพื่อเช่าหรือซื้อมาชมกันนะครับ ก็สามารถทำได้กับหนังใหม่ๆ แล้วปิดเทอมนี้นะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าเราเข้าไปในบริการ store นั้น จะมีการแยก collection นี้ แล้ว collection ที่เราจะแนะนำวันนี้เหมาะกับฤดูการปิดภาคเรียนนะครับ นั่นก็คือ collection เด็กและครอบครัวครับ ซึ่งวันนี้เรามีแอนิเมชันที่คว้ารางวัลออสการ์และทำเงินมากมายมหาศาลมากนะครับ เรื่องแรกคือ Big Hero ซิก ภาพยนตร์เรื่องนี้กวาดรางวัลออสการ์มาแล้วในสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมนะครับ และทำเงินไปมากกว่า หกร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปด ล้านเหรียญ และเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่จะแนะนำตัวละครใหม่ๆ ในโลกของ Marvel Comics ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องที่สองนะครับ เรียกว่าสดสดร้อนร้อนๆจากเวทีออสการ์ปีนี้เลยนะครับ นั่นคือ Inside Out กับรางวัลออสการ์ภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับ แต่หนังเรื่องนี้แรงกว่าหนังเรื่อง Big Hero ซิก ด้วยซ้ำไปทำเงินทั่วโลกไป แปดร้อยห้าสิบหกจุดแปด ล้านเหรียญนั่นเองนะครับ วันนี้เรามีตัวอย่างหนัง สอง เรื่องนี้มาแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านกันนะครับ ไปชมกันได้แล้วนะครับ ในช่วง Digital Home Entertainment ครับ ช่วง Digital Home Entertainment สนับสนุนโดย Hollywood เอช ดี ที วี
We gotta catch him.
We can't go against that guy. We're nerds.
Trust me, I know about robotics. We can be way more.
Anybody else's suit riding up on him? Come on. Kick it down. Just punch it.
ขอต้อนรับสู่โลกของการผจญภัยไปในเรื่อง Big Hero ซิก คุณผู้ชมจะได้ร่วมติดตามเรื่องราวของเด็กหนุ่มนักประดิษฐ์อัจฉริยะฮิโร่ยามาดะกับหุ่นยนต์ของเขาที่ชื่อเบแม็กซ์พร้อมกับการรวมทีมของเพื่อนๆนักประดิษฐ์ทั้งหลายในการปกป้องเมืองซานฟรานโซเกียวแห่งนี้ครับ
That was amazing!
You gave me a heart attack. Clear.
Stop, stop, stop.
It's just an expression. What do you say, buddy?
Whee! I'm joy. This is sadness. That's anger.
What?
This is disgust. And that's fear. Ah! We're Riley's emotions.
ส่วนอีกหนึ่งแอนิเมชันสุดประทับใจอย่าง Inside Out ก็ขอเชิญคุณผู้ชมเข้าไปสู่เรื่องราวของอารมณ์ต่างๆของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า ความโกรธ ความรังเกียจ และความกลัว ซึ่งเสียงเล็กๆในหัวของเรานี้จะมีผลยังไงกับชีวิตของมนุษย์บ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ และ Hollywood เอช ดี ที วี ก็เป็นอีกทางเลือกในการเข้าไปเลือกชมหนังในคลังที่ตอบโจทย์การดูหนังเลยครับ ผู้ชมท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอลลีวูด ขีด เอช ดี ที วี ดอท คอม ครับ
Brain freeze! Hang on! Riley, here we come!
ผู้ชมครับมาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยทุกสัปดาห์นะครับ กับ Movie Guru Highlight ครับ ช่วงนี้นะครับเป็นการทบทวนนะครับ เราจะมีเรื่องราวของการอัปเดต การเปิดกล้องภาพยนตร์ความคืบหน้าของ Blockbuster แต่ละเรื่องเป็นยังไงบ้าง หรือแม้อย่างสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เรามีเรื่องราวของแอนิเมชันที่จะฉายปีนี้ ส่วนสัปดาห์นี้เราจะมีการอัปเดตตัวอย่างภาพยนตร์เด็ด ๆ ใหม่ ๆ แน่นอนครับ เชิญชมกันได้แล้วครับ ช่วง Movie Guru Highlight สนับสนุนโดย Acer
The wizarding world you thought you knew is much larger than you imagined.
History of Magic in North America คือผลงานเขียนชิ้นใหม่ของ
History
เจ เค Rowling ที่คุณผู้ชมสามารถหาอ่านได้จาก
has many secrets.
pottermore ดอทคอมซึ่งเป็นเรื่อง
The official story is never the whole story.
ราวที่จะบรรยายถึงที่มาของภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Beasts and Where to Find Them ที่จะฉายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ
Look beyond the surface, and you will find another world running parallel to our own. A secret world where magic is real. Ilvermorny, Skinwalkers, the witch trials, and the Magical Congress of the United States of America. These aren't myths, for the history of America is more amazing than you could ever imagine. Everything you think you know is about to change.
Magic in North America, a series of original stories by writer J K Rowling. Read them exclusively at Pottermore dot com. But prepare yourself, for in November, you're invited to explore a whole new era of the wizarding world.
เตรียมตัวเลือกฝ่ายกันหรือยังนะครับคุณผู้ชมในหนังเรื่องกัปตันอเมริกา Civil War ซึ่งครั้งนี้ทีม Avengers จะแตกคอกันเอง ส่งผลให้เกิดการแบ่งข้างอย่างชัดเจน ปลายเมษายนนี้นะครับ มาพบกับแอคชั่นแบบ non-stop พร้อมกับการเผยโฉม Spider-Man คนใหม่ด้วยครับ
All right, I've run out of patience. On the roost!
Hey, everyone.
Come with me.
มาต่อกับตัวอย่างภาพยนตร์แฟนตาซีเรื่องล่าสุดของผู้กำกับสุดแนวอย่างทิมเบอร์ตันกับหนังเรื่อง Miss Peregrine's Home for Peculiar Children ที่จะมาปลุกจินตนาการของคุณกันยายนนี้นะครับ
It's just around the bend. There's a new world coming. This one's coming to an end.
How, how did you?
Air. It's my peculiarity. If I show you the rest, you have to promise not to run away. Claire, why aren't you eating?
She's embarrassed in front of Jake.
Don't be.
Because our abilities don't fit in the outside world, we live in places like this, where no one can find us.
Jake, come and play!
I knew you were one of us when you were born. It's time for you to learn what you can do.
But I'm just ordinary.
No, you're not. You were born to protect us.
Promise me one thing. Look after them, Jake.
I promise.
There's a new world coming.
ปิดท้ายด้วยตัวอย่างล่าสุดจากภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Kubo and the Two Strings กับผลงานล่าสุดเช่นกันของสตูดิโอ Laika ผู้สร้างหนังแอนิเมชันหลอนๆ จนเป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็น Coraline Paranorman และ The Box Trolls เป็นต้นนะครับ คราวนี้พวกเขาได้ผสมผสานสไตล์ญี่ปุ่นดั้งเดิม รวมกับแนวซามูไรเข้าไปไว้ด้วยกันนะครับ แถมยังมีเรื่องราวของเวทมนต์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ส่วนนักพากย์ก็ขนทัพนักแสดงแถวหน้ามาร่วมงานกันมากมาย อาทิเช่น Matthew McConaughey Charlize Theron Rooney Mara และ Ralph Fiennes มาเอาใจช่วยคูโบตามหาเกราะของพ่อให้เจอและผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปให้ได้ ซึ่งเรื่องนี้จะเข้าฉายประมาณเดือนตุลาคมนี้ในบ้านเราครับ คุณผู้ชมครับ หมดเวลาแล้วนะครับ กับรายการ Movie Guru ประจำคืนวันอาทิตย์นี้นะครับ วันนี้ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ V Hotel ครับ ขอขอบคุณเสื้อผ้าจากทาง Dapper นะครับ ท่านใดที่อยากจะติดตามรายการเราที่ไม่ได้ชมนะครับ สามารถย้อนหลังกลับไปชมกันได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อเมซิ่งกรุ๊ปทีวีไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ และท่านใดอยากจะไปร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์ หรือว่าชิงของรางวัลจากภาพยนตร์ หรือติชมรายการ สามารถเข้าไปใน Facebook Fanpage ของเราได้นั่นคือ Movie Guru ที วี สาม เอส ดี ครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ ทางช่อง ยี่สิบแปด แห่งนี้ เพราะเราจะช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ สวัสดีครับ